สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเบียร์แคมปิ้งเต็นท์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาใช้ประสบการณ์ที่กางเต็นท์มา หลาย ๆ แบบนะครับ มาปรับปรุงแล้วก็พัฒนา การใช้งานของเต็นท์เรานะครับ ในกรณีที่เราไปเจอลมแรงๆนะครับ ปัญหาหนึ่งที่ผมเจอแล้วผมก็ ไม่ค่อยชอบก็คือหงุดหงิดเวลาเสียงมันดังนะครับ เนื่องจากว่าในป่าในเขาเนี่ยบางทีมันเงียบมากนะครับ เวลาลมพัดมาก็จะมีเสียงแบบนี้ประมาณนี้ เห็นไหมฮะ เสียงประมาณเนี้ย มีเสียงนี้ตลอดไม่ว่าจากข้างบนหรือจากข้างล่างเนี่ยฮะ ข้างหน้าข้างๆมีหมดนะครับ ไม่รู้กี่จุดตรงนี้ก็กระทบกันนี่ก็2จุดแล้ว แล้วก็ เปิดออกมาก็จะมีมุ้งอีกนะครับ เห็นไหมมีมุ้งอีก ทีนี้ปัญหาเวลาเราไปเที่ยวเนี่ย เวลาที่เงียบเวลาลมพัดมันก็จะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วมันอยู่ข้างหูเรานะครับ ผมก็เลยไปหาไอ้ตัว เขาเรียกอะไรเอามาแทน ในมือจับตรงเนี้ยครับ เนี่ยนะแทนมือจับที่มันเป็นเหล็กเนี่ยเราก็เอาตัวนี้มาแทน นี่ตัวนี้ เห็นไหม มันเป็นผ้าเป็น PVC นะครับ เป็นเชือก เอามาแทน เดี๋ยวอันนี้เราผมทำให้มันเวลาลมพัดนะ จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะ ข้างเดียว ไม่ต้องเปิดหมดก็ได้ เห็นไหม ข้างเดียวมันก็ดังนะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น ตัวผ้า นี่เป็นมือจับตัวผ้าลองดู เห็นไหมเงียบเลยนะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่มันดังจากไหนก็ไม่รู้ อ๋อดังจากข้างนอกมีข้างนอกอีก มีจากข้างนอกตรงนี้อีกจุดหนึ่งโหเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้สอง อันนี้สองข้างนอกอีก ข้างนอกอีกสอง สองสี่หกข้างละหก สองข้างสองข้างก็เป็น12 12ตรงนี้อีก สอง 14ข้างหน้าอีก 2 4โหเกือบ20จุดนะครับ ก็คิดดูแล้วกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไง อันนี้เสียงเนี่ย เสียงมันจะเกิดจากข้างนอก ข้างนอกมีจุดหนึ่ง แต่ตรงนี้ไม่ดังแล้วเห็นไหม นี่จะมีข้างนอกอีกจุดหนึ่ง ตรงไหนมองไม่เห็น ไอ้ที่สำหรับล็อกตัวเนี้ยฮะ ข้างนอกอีกจุดหนึ่ง ผมจับไว้นะ นี่จับไปละ เห็นไหมครับ ไม่ดังละ ถ้าไม่จับก็จะดังเห็นไหม ก็เนี่ยครับ เป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับชาวเต็นท์ที่เราใช้กันบ่อยๆ นะ ใช้กันเยอะๆ ใช้กันบ่อยๆ ตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยครับ เสียงเงียบ สนิทเลยไม่ต้องมารำคาญนะครับ ก็สำหรับลูกค้าแคมปิ้งเต็นท์ก็สามารถที่จะเข้ามารับได้เลยนะครับ แจกฟรีนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามารับได้เลยครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ